ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับท่านคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 มิถุนายนเราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับ อินทร เทวนครฝากมาดับล่างตัวเดียว ฝากมาดับ9ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ ฝากมาดับ3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ9 1ตัว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับ ฝากมาชุด3ตัว โดยหลักร้อย90178ฝากมา926 026 126 726และก็826เจ้าของแนวทางก็ฝากมา5ชุด ต่อมาครับ เอกลักษณ์ ฝากมาเด่นบนล่าง2596 2596ฝากมา4ตัว เป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากเลยต่อมาเลย ฝากมาเลขชูน6และก็ฝากมาคู่26นะเป็นคู่10น้อย ก็ขอบคุณมากอดีตที่แล้วก็ชน3ชน3ชน9 3,009ก็หลุด ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางของนขกหนุ่มขอนแก่น ฟังมาสุดที่2 10หน่วยบน 8901 8901 4ตัว อดีตที่แล้ว9012แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา8901ต่อมาครับท่านผู้ชม เจ้านี้ เชษเมืองอุบล ฝากมา คู่ 02 04 08 902 904 908 และก็ เลขกำลังวาน 03 05 06 35 36 56 เก็บหน้าจอได้นะ ต่อมาเลย เจ้านี้เอ้ยหนุ่มขอนแก่น อีกหนึ่งแนวทาง รสน390 390ฝากมา390อดีตก่อนก็259 ผ่าน9ต่อมาใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง เด่น3ตัว เด่น3ตัว02 02อดีตที่แล้วก็ฝากมา91ก็ผ่าน9แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา022ตัว เป็นแนวทาง ใบนี้ครับท่านผู้ชมก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว เจ้านี้ก็ฝากมาหลายชุด ก็มีชุด309ก็ผ่านเบ็ดกลับตัวผ่านเบ็ดกลับตัว แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้ว ตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา909 901 900 919 911 910 929 921 920 109 101 100 119 111 110 129 121 120 309 310 300 319 311 310 329 321 320ต่อมาครับเจ้านี้เอ้ยหนุ่มขอนแก่น แนวทาง เลขเด่นบน4ตัว6 7 8 9 6 7 8 9เจ้าของแนวทางก็ฝากมา4ตัวเป็นแนวทางเด่นบน ก็ขอบคุณมากเลยเจ้าของข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ผีเสื้อเทวดาให้โชค ฝากมา30 50 83 44 93 30 54 83 44 93ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ถ้าพอชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อมาครับต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยสิบน้อย เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางหลัก137หลัก10 04หลักน้อย93จับเข้าชุด309 303 349 343 709 703ตามด้วย747 743อดีตที่แล้วก็ผ่านอดีตเก่าๆก็ผ่าน ต่อมาครับเจ้านี้หนุ่มขอนแก่น เลขกำลังวันพฤหัสบดีฝากมา895 895ฝากมา3ตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาว่าอดีตก่อนหลุดนะ อดีตก่อนหลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ตัว895ต่อมาครับต่อมาเจ้านี้ครับอินทรเทวนคร แนวทางเด่นบน4ตัวฝากมา7815 7815อดีตก่อน3857 3857ก็ผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา7815ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยทุกแนวทางต่อมาเลยใบนี้ครับ ลือลั่นสนั่นเมืองฝากมาล่างเน้นๆเลย06 26 96ฝากมา06 26 96 3ชุด ต่อมาครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับนะ แนวทางเลขดับ คู่บนล่าง26 394 26 8 7 1กลับตัว8 4 9 7 3 1 0 5 5 5กลับตัว0 2 1 5 2 8 3 1 5 7 6 0 7 3 8 6 4 4 9 9 9 8 8 9 8 8ต่อมาครับใบนี้ครับ ฝากมาแนวทาง ล่าง ฝากมาแนวทางคู่ล่าง 07 37 09 39 79 03 07 09 37 39 79 ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม